พรสวรรค์ใดในตัวคุณที่จะนำพาความมั่งคั่งมาให้นะคะ เป็นการ guideline นะ คุณตั้งจิตอธิษฐานแล้วฟังเป็นแนวทางนะคะ แม่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด 3 ใบคุณเลือกนะคะ ใบที่ดึงดูดคุณแล้วก็ guideline พรสวรรค์ว่าไอ้ทักษะนี้พรสวรรค์นี้หรือแนวทางนี้ที่จะนำพาความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งที่หมอพูดไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของความสุขความสบายใจ การเจอไลฟ์สไตล์ชีวิตแล้วการมีกินมีใช้นะคะ อุดมสมบูรณ์นั่นเองนะ โอเคค่ะ ขออนุญาต สุ่มไพ่มานะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 หายใจลึกๆ นึกถึงตัวเองนะคะ แล้วเลือกใบที่ดึงดูด แล้วไปดูคำทำนายกัน คนที่เลือกใบที่ 1เนี่ยเป็นได้ 2 เหรียญพรสวรรค์ของการปรับตัวและการทำธุรกิจ แม่หมอรู้สึกว่าคนกองนี้จะทำงานอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ส่วนใหญ่จะต้องทำงาน 2 อย่างหรือมีงานเสริมถึงจะนำพาความมั่งคั่ง หรืออย่าเป็นคนที่คือทำอะไรอยู่ก็ทำอยู่เดิมๆอ่ะต้องปรับต้องเปลี่ยนหรือต้องเพิ่มเติมนะคะ หรือต้องเรียนรู้ตลอดเวลาต้องปรับตัวตลอดเวลา อาจจะมีเกณฑ์เดินทางค่ะพรสวรรค์หนึ่งคือการปรับตัวของคุณการบริหารจัดการเงินของคุณ เพราะคนกองนี้เป็นคนที่ปรับตัวเก่ง เป็นคนที่เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองตลอด 1. การเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการเงิน 3. การทำธุรกิจพรสวรรค์ของคุณและ 4. ถ้าใครที่เหมือนกับอยู่เฉยๆอ่ะแล้วทำอย่างเดียวอาจจะไม่ค่อยปังเท่าไหร่ไพ่ก็เลยบอกว่าอาจจะต้องทำ2อย่างหรือใส่ความสนุกสนานเวลาทำอ่ะทำเพื่อความเรียนรู้จริงๆคนกองนี้เป็นคนที่หาเงินได้เร็วนะคะถ้าทำอะไรด้วยความสุขความสนุกแล้วก็ไม่ได้เครียดอะไรคือแต่ว่าเป็นคนที่นำเงินมาก้อนหนึ่งนะคะอาจจะไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วก็หมุนเงินเป็นกำไรเพราะฉะนั้นเหมาะกับการทำธุรกิจมากๆพรสวรรค์หนึ่งที่หมอเห็นในตัวคุณคือความสนุก อารมณ์สนุกค่ะอารมณ์ที่ทำมันด้วยความเรียนรู้คือไม่ต้องเครียดทำไปเรียนรู้ไปเดี๋ยวมันค่อยๆปรับตัวดีขึ้นคุณจะเป็นคนที่มีทักษะในการปรับตัวดีมากๆดวงแบบนี้นะคะเป็นดวงการเดินทางการติดต่อค้าขายการเจรจาหรือการเขาเรียกว่าเดินทางต่างประเทศได้นะคะแล้วก็ทำ2อย่างในเวลาเดียวกันถ้าใครทำงานประจำอยู่อาจจะมีแนวโน้มที่หารายได้เพิ่มได้ถ้าลองปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่มีเงินมีทองมีความสุขมีช่องทางการเงินมากกว่าช่อง1ช่องทางและชีวิตอะก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมซ้ำๆมีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองอาจจะต้องเดินทางตลอดหรือว่าทำอะไรที่มันเคลื่อนไหวตลอดถ้าไม่ใช่โซเชียลออนไลน์ก็เป็นซื้อมาจ่ายไปหรือหมุนเวียนซื้อของอันนี้จ่ายอันนั้นไปแล้วเอากำไรมาหมุนเวียนหรือลงทุนเพิ่มเนี่ยพรสวรรค์เนี้ยเหมาะเพราะคุณเป็นคนที่ปรับตัวได้ดีนะคะโอเคตั้งจิตอธิษฐานนะหมอขอเปิดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้1ใบนะคะองค์พระพิฆเนศบอกว่า blessing คุณได้หมายเลข44เป็น angel number ของคุณ blessing แปลว่าพรพรสวรรค์หรือพรที่คุณจะได้รับเพราะฉะนั้นคนกองนี้เป็นคนที่ทำอะไรด้วยความสนุก สมดุลตัวเองคือเรียนรู้ทั้งเรื่องของตรรกะเหตุผลและจิตวิญญาณก็ได้ หรือเรียนรู้ของเรื่องของศาสตร์การเงินการใช้ชีวิตก็ได้ เป็นคนที่ตั้งจิตอธิษฐานอะไรแล้วตั้งลงมือทำมีเกณฑ์สำเร็จ มีเกณฑ์สมหวัง และช่วงนี้ถ้าคุณขอพรเกี่ยวกับการเงิน ขอให้ได้ช่องทางการงานการเงินเพิ่ม มันมีเกณฑ์ได้สมหวัง ถ้าเจอเลข 1144 444 บ่อยๆ แปลว่าเขามา confirm 2244 ก็เหมือนกันนะคะ คนกองที่2ไพ่ Judgment พรสวรรค์ของคุณคือการเข้าใจความจริงของชีวิต คนกองนี้เป็นคนที่มีสัจจะวาจา เป็นคนที่มีบุญบารมีเดิมติดตัวมาอยู่แล้ว เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดคิดทำสิ่งใดมักจะได้สิ่งนั้น เป็นคนที่มีเซนส์ดีมากๆ กอง2เนี่ยสัญชาตญาณแรงมากๆ เพราะฉะนั้นพรสวรรค์ของคุณ Judgment คือทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบอะค่ะ ที่คุณรู้สึกจิตใจอารมณ์ความรู้สึกและร่างกายคุณไปในทิศทางเดียวกัน เพราะพรสวรรค์ของคุณเป็นคนที่เจอสัจจะความจริง ปัญญาตื่น ปัญญาตื่นเป็นคนที่มีสติปัญญาหรือญาณปัญญาแข็งแกร่ง อาจจะเป็นคนสายจิตวิญญาณหรือปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมหรือเป็นคนที่รักษาสัจจะวาจามากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฟังเสียงใจตัวเองแล้วเชื่อในพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล พรสวรรค์ของคุณเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดดีมาก และเป็นพรสวรรค์ที่อยู่กับปัจจุบันได้ดี แปลว่ามีสติดีมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะไพ่ Judgment มันหมายความว่าเวลาที่คุณทำอะไรนะปัจจุบัน คุณจะรู้ว่าผลอนาคตคืออะไร ก็จะเป็นคนที่ตัดอดีตได้เร็วอะค่ะ Judgment คือ มันครอบจักรวาลจริงๆนะ พรสวรรค์ของคนกลุ่มนี้มันอธิบายแทบจะไม่ถูก แล้วหลายๆคนกลุ่ม2เนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พรสวรรค์น่ะจะแบบ มันจะไม่ได้ซ้ำกับคนอื่น แต่ หลายๆคนเกิดมามีภารกิจติดจิตวิญญาณมาค่ะ มาทำในสิ่งที่อยากทำ ไม่ได้มีแบบ อ๋อ เดี๋ยวเธอต้องเกิดมาช่วยคนอื่นนะ เดี๋ยวเธอต้องเกิดมาทำนู่นทำนี่ ไม่ใช่ คนกองนี้คือ ณ ภพชาติปัจจุบันเนี้ย ถ้าอยากเป็นสิ่งใด และคิดสิ่งนั้น เห็นภาพสิ่งนั้น และทำสิ่งนั้น แล้วเชื่อสิ่งนั้น จะได้สิ่งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่สามารถจะมีจิตอิสระและเซต พลังงานปัจจุบันได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นพรสวรรค์ของคนกองนี้จะเป็นคนที่มีญาณพิเศษ มีปัญญา มีสติ มีสมาธิ มีการไตร่ตรองพิจารณาเห็นความจริง และการใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ถือศีลปฏิบัติธรรมหรือ เข้าใจถึงความสัตย์จริง สัตย์แท้ของชีวิต แล้วไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น อะไรที่ตั้งเป้าอ่ะ มักจะสำเร็จ มักจะสมหวัง เพราะวาจาหรือความคิดอ่ะ มันตรงต่อความจริงที่สุดนะคะ อธิษฐานจิตแม่หมอขอไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline 1ใบ ชัดเจนเลยค่ะ inner knowing นะคะ หมายเลข 17 นะคะ หมายเลข 1 ก็หมายเลขตัวเอง หมายเลข 7 ก็หมายเลขจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้น สภาวะสมองของคุณ จิตวิญญาณของคุณสะสมองค์ความรู้มาเยอะมาก คนกองนี้แทบจะไม่ต้องชี้แนะชี้นำสิ่งใดมาก คุณรู้ได้เฉพาะตัว คุณมีเขาเรียกว่าความรู้อันละเอียดลึกซึ้งที่เหมาะกับกาลและเวลา ที่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ชีวิตหรือการเขาเรียกว่าการบรรลุซึ่งเป้าหมายแห่งจิตใจนะคะ ต่อมาค่ะ คนกองที่3 คนกองที่3ได้ไพ่ Hermit พรสวรรค์ในคนคนนี้เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวถือศีลชอบศึกษาชอบเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคนกองนี้จะชอบอ่านชอบเขียนชอบเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณชอบเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์หนังสือหนังหาคนกองนี้อาจจะชอบอ่านชอบศึกษา ปฏิบัติธรรมปลีกวิเวกพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นพรสวรรค์ของคนคนนี้ก็คือเป็นคนที่มีปัญญาญาณค่ะ คุณจะเรียนอะไรคุณก็เข้าหัว เวลาคุณไตร่ตรองทบทวนชีวิตอะไรอ่ะ คุณจะเป็นคนที่มีสมาธิคล้ายๆกองที่2แต่ไม่ใช่ เพราะว่าไพ่ Hermit นี่คืออาจจะไม่ได้แบบเชื่อเซนส์ 100% แต่เป็นคนที่เรียนเก่ง นะคะ หรือเป็นคนที่อึดอดทนพยายาม อีกเรื่องนึงเนี่ยเป็น organize ที่ดีมากๆ ถ้าทำงานเกี่ยวกับ organize คือการวางแผนการอยู่เบื้องหลัง การปรับแผนงาน การทำวางแผนชีวิต หรือคนที่เขาเรียกว่าดีไซน์ชีวิตผู้คนหรือให้คำแนะนำกับผู้คน เป็นครูบาอาจารย์เหมาะมากๆนะคะ และพรสวรรค์ของคนกองนี้มักจะเป็นคนแก้ปัญหาเก่ง ปัญหาที่จะแก้เนี่ย แก้ด้วยตัวเอง แก้ด้วยสติ แก้ด้วยปัญญา คือจะไม่แบบ สมมุติว่าคุณมีปัญหาอะไร คนกองนี้จะไม่วิ่งหา ปัจจัยภายนอก หาความสุขภายนอก จะตกผลึก อาจจะหาหนังสือมาอ่าน จะดูคลิป จะแบบเรียนรู้จากตัวเอง เพราะฉะนั้นพรสวรรค์ในคนนี้ที่จะพกพาความมั่งคั่งอะ ศักยภาพในคนกอง3เยอะมากๆนะคะ เมื่อไรที่ไพ่ Hermit ขึ้นแปลว่ามีพรสวรรค์ของความเข้าใจพอเพียง คำว่าพอเพียงไม่ได้แปลว่ายากจน มันแปลว่าถ้าคุณร่ำรวยคุณจะไม่ยึดติดกับสิ่งใด แต่ถ้าคุณยากจนคุณจะพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ และคุณสามารถดึงศักยภาพของตัวเองอะ ให้สติปัญญา ให้องค์ความรู้ ให้ญาณปัญญา ให้วิธีคิด ให้ปรัชญาในตัวคุณอะ สร้างเงิน สร้างรายได้ สร้างความพอเพียงให้กับชีวิตได้ นะคะ แล้วไพ่ใบเนี้ยดูสิ พรสวรรค์อีกหนึ่งอย่างของคนกองนี้ก็คือ เมื่อไหร่ที่จิตสงบ แต่ตั้งสมาธิได้ดี หรือถือศีลปฏิบัติธรรมแบบในรูปแบบนะคะ หรือศึกษาธรรมะ ศึกษาเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด ศึกษาเกี่ยวกับกฎธรรมชาติแบบจริงจัง คือไม่วุ่นวายกับใคร จะไม่ได้อัตโนมัติเหมือนกองที่2 แต่จะเป็นคนที่เรียนรู้ได้ จะเป็นคนหนึ่งที่นิมิตเด่นมาก คิดอะไรในใจมักจะเกิดสิ่งนั้นขึ้น หรือตั้งเป้าหมายอะไรไว้ ปรารถนาสิ่งใด จะค้นพบพรสวรรค์ศักยภาพในตัวเองและทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ และเกิดประโยชน์สูงสุดนะอธิษฐานจิตแม่หมอขออนุญาตเปิดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้1ใบค่ะ โอ้โฮ Courage หมายเลข50คือความกล้าหาญเนี่ยคนกองเนี้ยกล้าหาญบอกเลยว่าจะเอาชนะอุปสรรคขวากหนามวิบากกรรมด้วยสติปัญญาจริงๆเป็นคนที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาบุญบารมีอะไรก็ได้ฉันพึ่งพาสติปัญญาตัวเองเพราะฉะนั้นพรสวรรค์ของคุณคือสติปัญญาญาณปัญญาการก้าวข้ามทุกอย่างมาแล้วเรียนรู้ตกผลึกด้วยตัวเองในจิตคุณน่ะมีองค์ความรู้เยอะดึงมันออกมาใช้นะคะ